สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันอังคารนะครับยังมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่นะครับวันนี้เป็นฟุตบอลยูโร 2024 นะครับระหว่างฮอลแลนด์เจอกับออสเตรียฮอลแลนด์นั้นตอนนี้มี4แต้มจาก2นัดนะครับทำให้พวกเขาน่าจะลิ้วเข้ารอบต่อไปได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้เพียงแต่ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือว่าเป็นอันดับ2นะครับหรืออาจจะหล่นไปเป็นอันดับ3ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเกมนี้นะครับวันนี้เจอกับออสเตรียก็ต้องบอกว่าสูสีนะครับฮอลแลนด์นั้น จัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับเนื่องจากว่าลูนันโคมันนั้นต้องการที่จะเก็บอย่างน้อย1คะแนนในเกมนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าอันดับ2หรืออย่างดีเลยก็คือเก็บ3คะแนนเต็มชนะนะครับเพื่อลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มเพื่อที่ว่างานในรอบต่อไปก็จะได้เบาขึ้นนะครับวันนี้เกมรุกนะครับมีเมมฟิสเดปายืนเป็นหน้าเป้านะครับ3ตัวรุกก็จะมีโคดี้คักโปซามี ซาวีซีมอนนะครับแล้วก็ทยานี่ไรเดอร์นะครับตรงกลางมีโจอี้เฟียมันแล้วก็ เยอร์ดี้เซาเทนนะครับแนวรับก็จะมีฟูกินฟันไดนาธานอาเคเช่นเดิมนะครับในขณะที่ออสเตรียนะครับมีอยู่3คะแนนนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทด้วยการแพ้ฝรั่งเศสไป 0-1 นัดที่2พวกเขาก็แก้ตัวได้สำเร็จนะครับ ถล่มโปแลนด์ไป3-1นะครับวันนี้ออสเตรียเองก็จัดชุดใหญ่นะครับแนวรุกมีมาโกนาตวิดยืนเป็นหน้าเป้านะครับ3ตัวรุกก็จะมีมาเซลไซบิเซอร์คริสตอฟบอมการ์เนอร์แล้วก็พาทริกวิมเมอร์นะครับกลางรับก็จะเป็นคอลาดไลเมอร์กับนิโคลัสไซวันคู่นี้ต้องบอกว่าถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลก็ต้องบอกว่าฮอลแลนด์ดีกว่านะครับแต่อย่าลืมว่าออสเตรีย2นัดที่ผ่านมาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่แพ้ฝรั่งเศส 0-1 ก็สู้ได้ดีนะครับหรือว่าเกมล่าสุดที่เอาชนะโปแลนด์ 3-1 ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเชื่อวันนี้นะครับน่าจะสู้กับฮอลแลนด์ได้อย่างสนุกนะครับดูแล้วคู่นี้เป็นบอลที่ออกได้ทุกหน้าแนะนำให้เชียร์ออสเตรียไปนะครับเชื่อพวกเขาไม่แพ้ใน 90 นาทีนะครับวันนี้เชียร์ออสเตรียขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ